ตลาดหุ้นไทยกันอีกครั้งนะครับแน่นอนว่าภาพรวมของตลาดหุ้นไทยในช่วงนี้ยังคงเห็นสัญญาณการปรับลดลงมาครับแม้ว่าการปรับลดลงมาในรอบนี้จะยังไม่หลุด หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ และดูเหมือนว่าการปิดตลาดในวันนี้จะอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ พอดีครับไปดูตลาดหุ้นไทยล่าสุดปิดตลาดนะครับลดลงไป สองจุดเก้าหก จุดยืนอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบจุดหนึ่งเจ็ด จุดนะครับในขณะที่มูลค่าการซื้อขายวันนี้ปรับลดลงมาขออภัยครับมีการปรับบวกเพิ่มขึ้นจากเมื่อกี้นะครับ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาทครับส่วนมูลค่าการซื้อขายห้าอันดับหลักทรัพย์นะครับยังคงเห็นการปรับบวกเพิ่มขึ้นลักษณะของบางตัวนะครับแต่ว่าห้าอันดับยังคงไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับ จากมุมมองนี้เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปกำหนดกลยุทธ์การลงทุนกันสักเล็กน้อยนะครับวันนี้เห็นสัญญาณการปรับย่อลงมาทำให้เซ็นเด็กยังคงยืนเหนือ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ ได้แต่ว่าระดับการปรับย่อแบบนี้จะเป็นการส่งสัญญาณอะไรหรือเปล่าถ้าเทียบดูจากเรื่องของมูลค่าการซื้อขายด้วยเดี๋ยวไปพูดคุยพร้อมกันครับอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับกรรมการผู้จัดการสายงาน คิว ไอ คิว พี บริษัทหลักทรัพย์ไอล่าคุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์ครับสวัสดีครับคุณนิพนธ์ครับ
ครับสวัสดีครับคุณบัณฑิตครับ
ครับ คุณนิพนธ์ครับดูจากมุมมองวันนี้ดัชนีปรับขึ้นไปสูงเหมือนจะขึ้นไปทดสอบ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ปรับย่อลงมาอีกหนึ่งรอบแล้วก็ดูจากมูลค่าการซื้อขายในช่วงนี้ถ้าดูจากลักษณะภาพรวมในตอนนี้ประเมินตลาดยังไงดีครับ
ครับ ในทางเทคนิคยังบอกยังขึ้นอยู่นะครับ
ครับ
การปรับฐานเป็นเรื่องปกตินะฮะเป็นการ take profit นะครับ
ครับ
ของหุ้นกลุ่มที่ขึ้นมาก่อนหน้านะครับ แล้วก็มีการเลือกหุ้นที่ยังไม่ขึ้นกลับขึ้นขึ้นมาเล่นหรือหุ้นที่ปรับฐานเสร็จแล้วนะครับเป็นสลับตัวเล่นไปนะฮะ
ครับ
ในเซ็ต
อืม
Index ก็ตัวเลขของ เซ็ต Index ก็ ไม่ได้มีนัยสำคัญอะไร
ครับ
มากมายนะถึงถึงขณะนี้ยังไม่เห็นปัจจัยอะไรที่จะทำให้ตลาดลงแรงๆนะครับ
ครับ
ก็เป็นการ sideway up ขึ้นไปนะตลาดค่อนข้างมีเสถียรภาพนะครับ
ครับ
ก็ พรุ่งนี้บวกก็ก็เคลียร์วันนี้ได้นะครับ
ครับ
แนวรับก็เป็น หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเก้าจุดหนึ่งหก นะครับ ไม่ควรจะหลุดนะครับ
ไม่ควรจะหลุด หนึ่งห้าห้าเก้าจุดหนึ่งหก นะครับ
ครับ
ครับและถ้าดูจากระดับของการซื้อขายมูลค่าในตอนนี้ถือว่าสามารถประคองดัชนีให้สามารถปรับตัวขยับขึ้นไปได้อยู่ใช่ไหมฮะ
เป็นเป็นเป็นมูลค่าซื้อขายที่ถูกต้องนะครับของขึ้นขึ้นห้านะครับ
ครับ อืม
ถูกต้องแล้ววอลุ่มต้องแบบนี้นะฮะ
ครับ
แล้วก็เลือกตัวเล่นถูกต้องแล้วนะฮะ
ครับ ถ้าประเมินจากในช่วงนี้ที่เห็นการสลับเปลี่ยนกลุ่มหรือเปลี่ยนตัวการผลักดันดัชนีขึ้นไปเรื่อยๆถ้าประเมินแบบนี้ช่วงนี้ตัวไหนยังคงน่าสนใจบ้างครับคุณนิพนธ์ฮะ
ตัวที่น่าสนใจที่ยัง laggard อยู่นะครับ
ครับ
ปรับฐานเสร็จละก็มี ถ้าถ้าที่เห็นนะครับก็มีสวัสด์ตัวหนึ่งนะครับ
ครับ อืมวันนี้ก็ราคาดันขึ้นด้วย
มีแสนสิริแสนสิรินะครับ
ครับ
แสนสิรินี่ก็ปรับฐานมานานแล้ว
ครับ
สวัสด์นี่ก็มีปรับฐานมานานแล้วมีสัญญาณซื้อทั้งคู่นะครับ
ครับวันนี้ก็มีสัญญาณขึ้นมาด้วย
ส่วนตัวที่ก่อนหน้าก็จะเป็น ที่ที่มีไปแล้วก็ ไอ วี แอล
ไอ วี แอล นะครับ
ไอ วี แอล กับ ไอ ที ดี สองตัวเนี่ยนะครับ
อืม
สองตัวนี้ก็มีสัญญาณซื้อไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสี่ตัวเนี้ยก็ให้ติดตามดูต่อไปนะครับ
ครับ ครับ ลักษณะการประเมินอย่างถ้าเป็น สอง ตัวแรกที่คุณนิพนธ์บอกไปว่ามีการปรับฐานเป็นที่เรียบร้อย อย่างตัวสวัสด์กับแสนสิริที่วันนี้เห็นมีมูลค่าการซื้อขายขึ้นมาอันดับต้นๆด้วยเหมือนกัน
ครับ ครับ
ประเมินยังไงดีครับ
ก็คงขึ้นต่อได้ตั้ง ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะฮะประมาณนั้นนะครับ
อืม สามารถขึ้นต่อได้อีก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
ใช่ ใช่
ถ้าเทียบจากราคาปัจจุบันก็โอ้โหก็ยังถือว่าเหลืออัพไซด์ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะฮะ
ครับสวัสดิ์ก็ขึ้นสักบาทหนึ่งนะฮะส่วนแสนสิริอาจจะขึ้นได้
ครับ
ถึงสองหนึ่งหกนะครับ สองหนึ่งหก สองสามศูนย์อะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
นะครับ
สองหนึ่งหกถึงสองสามศูนย์ โดยประมาณนะครับ
ใช่ใช่โดยประมาณนะฮะวันนี้ก็สองตัวนี้ก็เป็น เป็นสัญญาณซื้อวันแรกนะครับ
ครับ เป็นสัญญาณซื้อวันแรกด้วยนะครับ
สัญญาณซื้อวันแรกไม่ถือว่าเสี่ยงซื้อนะครับวันแรกต้องเสี่ยงซื้อ
ครับ
<laughs> ต้องเสี่ยงซื้อก่อนนะฮะเพราะถือว่าอยู่ต่ำอยู่ต่ำอยู่ต่ำนะครับ
ครับ เสี่ยงซื้อไว้ก่อนนะครับ อืม เพราะว่าเพิ่งจะผ่านจากการแลกกาดมา
หุ้น pattern นี้ยังไงก็ขึ้นนะฮะ
ครับ
pattern นี้ถ้าถ้าถ้าลงก็ไม่ถือว่าตลาดรวมมันลงเยอะเนี่ย
อืม
มันก็จะมันก็จะย่อนะแต่มันจะไม่ลงว่ามันตั้งท่าขึ้นล่ะนะ
ครับ ครับทีนี้
หุ้นสองตัวที่พูดนี่นะครับว่ามันตั้งท่าที่จะขึ้นนะครับ
ก็คือสวัสดิ์กับแสนสิรินะครับ
ใช่มันตั้งท่าที่จะขึ้นพรุ่งนี้มันต้องมันจะขึ้นนะ
ตั้งท่าจะขึ้นแล้วนะครับ สองตัวนี้
ใช่
ขออนุญาตมาดู
ใช่
ไอ วี แอล กับ ไอ ที ดี ที่คุณนิพนธ์แนะนำนิดนึงครับ
ไอ วี แอล ผ่านยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดบาทสลึงก็ก็ขึ้นไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ครับ
ไปที่ test high เดิมนะฮะ
อืม
ยี่สิบเก้าบาทห้าสิบนะครับ ส่วน ไอ ที ดี นะครับยังไม่ถึงแนวต้านแนวต้านก็อยู่ที่ห้าบาท ห้าบาทหกสิบห้านะครับ
ครับ
แต่ถ้าผ่านห้าบาทหกสิบห้าขึ้นไปเนี่ยสำหรับ ไอ ที ดี นะครับ คงไปได้ถึงอีกบาทหนึ่งก็คือเจ็ดบาท
โอ
ประมาณเจ็ดบาทหกสิบห้าตังค์นะฮะ
้ ครับ
นะครับซึ่งรุ่นรุ่นก่อนนะตัวก่อนๆก็คือ
ค่อน
ซี เค นะครับ
ครับ
หรือว่า สเต็ก ได้ผ่านจุดที่ ไอ ที ดี เนี่ยนะครับ
กำลังจะผ่านใช่ไหมครับ
ที่จะขึ้นได้กำลังที่จะขึ้นไปอ่ะคือเขาผ่านจุดที่
ครับ
ไอ ที ดี จะผ่านไปหมดแล้วนะครับ
อืม
แต่เนื่องจากว่าตัว ไอ ที ดี เป็นตัวที่กำไรนะครับ
ครับ
อัตราการทำกำไรก็ต่ำสุดในกลุ่มนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็คงคงต้องดูนิดนึงว่าผลประกอบการ
ครับ
ถ้าขึ้นไปเนี่ยก็จะโชว์ว่าผลประกอบการของ ไอ ที ดี ในปีนี้ก็จะขึ้นมาดีถ้าไปได้ที่ผมบอกได้นะครับคือเจ็ดบาทหกสิบเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ อืม
แสดงว่ากำไรจะโตนะฮะ
ครับ
นะครับแต่ถ้าไม่ได้ก็จะไซด์เวย์อยู่ไม่ผ่านห้าบาทห้าบาทหกสิบห้าเนี่ย
หกสิบห้าครับ
จะไม่ผ่านนะ
อืม ถ้าประเมินแบบที่คุณนิพนธ์บอกไปอย่างตัว ไอ ที ดี กำลังจะรอการผ่านจุด ห้าบาทหกสิบห้า ขึ้นไป แบบนี้ตัวของ
ครับ
ซี เค กับ สเต็ก ผ่านไปแล้ว สองตัวนี้ยังคงน่าสนใจไหมครับ ถ้าใครยังคงถือไว้อยู่
สองตัวก่อนหน้านั้นก็ต้องยืนรอ
ยืนรอนะครับ
ยืนรอสเต็กอาจจะมีรูมวิ่งขึ้นไปได้ถึงยี่สิบเจ็ด
ครับ
แต่ ซี เค เนี่ยผมคิดว่ามันติดที่ยี่สิบแปดหลายทีมากนะฮะ
อืมครับผม
แต่มันก็ไม่ได้ไปไหนนะครับมันก็จะยืนอยู่เวลาของการซื้อหุ้นพวกนี้ดีที่สุดก็คือตอนตอนเย็นๆเนี่ยนะครับ
ครับ
ตอนปิดตลาดช่วงเย็นเนี่ยก็จะจะดีเพราะว่าจะมีคนขายออกมานะฮะ
ครับ
พวกที่เล่นเก็งกำไรเขาจะขายออกมานะฮะเราหาจังหวะตอนสิ้นวันเข้าไปซื้อถ้าเราเป็นนักลงทุนนะครับ
ครับ แล้วถ้าประเมินแบบนี้แล้วถ้าเรามาดูตัวอันดับหนึ่งที่วันนี้มีการซื้อขายไปอย่างหุ้นของตัวอิชิ ราคาตอนเช้ายังคงเห็นการปรับขึ้นอยู่แต่ในช่วงบ่ายมีการปรับลงประเมินตัวนี้ยังไงดีครับคุณนิพนธ์ครับ
ครับ อีชี้นี่ถือว่าไม่ผ่านนะครับ
อืม
สอบไม่ผ่านถึงยี่สิบแปดขึ้นไปยี่สิบเก้าจริงแต่ถือว่าไม่ผ่านนะครับ
ครับ
จะมีแรงขายออกมานะครับก็เป็นแรงขายค่อนข้างที่จะเยอะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอีชี้เนี่ยขึ้นต่อไม่ได้แล้วต้องออกข้างโดยมีแนวรับที่ยี่สิบหกนะครับ ต้องออกข้างยี่สิบหกไปเป็นสัปดาห์นะฮะ
สักประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ
ออกไปเป็นสัปดาห์เลยเลยต้องเพราะว่า volume มันออกมันต้องเคลียร์ volume ก่อนนะครับ
ครับ
โดยมีแนวรับสำคัญที่ยี่สิบนี่แหละแต่ถ้าผ่านนะครับก็จะมีเป้าหมายไปสามสิบสามห้าแหละนะครับ
อืม ผ่านได้ก็อาจจะขึ้นไปทดสอบด้านบน สามสิบถึงสามสิบห้าบาทเลยนะครับ
ใช่แต่ผมว่ามันมันค่อนข้างจะยากนะเพราะว่านี่ volume มันเยอะอะ
อืม
นี่ถ้ามันขึ้นไปข้างบนแล้วทำท่านี้มันท่า reversal ลงเลยนะ
ครับ
ดีแต่ว่ามันอยู่ในช่วงที่เบรกแล้วก็เบรกไม่ผ่าน
อืม
เบรกไม่ผ่านเพราะมีคนขายก็มีขายกันตามๆลงมานะครับ
ครับ
ก็พรุ่งนี้ต้อง volume หายเลยหมายถึงว่าคนที่ซื้อขึ้นไปเนี่ยก็คือคนที่ไม่ได้ขายออกมาเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ volume จะหาย
ครับ
หายไปเลยนะครับ
ฉะนั้นใครที่ครับ
แล้วก็แล้วก็ออกข้างไปสักสัปดาห์หนึ่งนะ
ครับใครที่ซื้อ
คือใครขายเนี่ยใครไม่ได้ขายก็ขายไม่ทันแล้วอ่ะ ใช่ไหมครับ
<laughs> ก็ต้องรอระยะเวลาก่อนใช่ไหมครับคุณนิพนธ์นะ
ใช่มันเป็นหุ้นพื้นฐานนะแต่ถ้ามันเป็นหุ้นหุ้นปั่นหรือหุ้นเก็งกำไรนี่ต้องทิ้งเลยนะ
ครับ
แต่ถ้าระดับเกิดอิชิตันเนี่ยผมว่าไม่ไม่ไม่เป็นไรนะฮะ
อืม ก็ถือรอไว้ก่อนได้
ราคาจากนี้ต้องถือถือรอได้นะครับถือรอออกข้างนะครับ
ครับ ครับ อีกหนึ่งตัวที่เห็นราคาปรับขึ้นก่อนหน้านี้อย่าง เอ โอ ที ครับวันนี้เห็นราคามีการปรับลดลงประเมินยังไงดีครับ
เอ โอ ที เป็นหุ้นที่เอ่อ เมื่อวานเปิดแก็บแล้วขึ้นมาท่านี้ก็ดูไม่ดีนะเราพูดถึงทางเทคนิคนะครับ
ครับ ครับ
แต่การเป็น U curve ของมันเนี่ยผมว่านะครับดูต่อพรุ่งนี้สักวันหนึ่งนะฮะ
อืม
สัญญาณของมันขึ้นมาทำท้ายแล้วมันเป็น divergence ด้วยนะครับ
ครับ
ก็ก็คงคงอยู่ในช่วงที่เราบอกว่าเราไม่ซื้อแล้ว
ครับไม่ซื้อแล้วนะครับ
นะครับถ้าขายก็ไม่ผิดอะไร
อืม
ขายก็ไม่ผิดอะไรนะครับ
ขายได้ไม่ผิดนะครับ
เป็นหุ้นที่จริงๆแล้วมันคาดการณ์มาลำบากนะเนื่องจากเป็นหุ้นของกระทรวงการคลังนะ มันก็ขึ้นลงของมันตามตามแรงโมเมนตัมของการที่จะให้มันขึ้นมันลงนะครับ
ครับ
ขึ้นเท่าไหร่ก็ได้ผมว่าอย่างนั้นนะ
อืม
ก็ก็น่าจะสัญญาณแท่งนี้ก็เป็นแท่งเทียนเป็นแท่งขายนะของเอ
เป็นแท่งขายนะครับ
โอ ทีเป็นแท่งขายนะ
สามารถขายได้เลยใช่ไหมครับ
เขาก็ต้องขายอ่ะ มันให้ขายอ่ะก็ต้องขายอ่ะ
<laughs> โอเคครับ
มันก็คือขายอ่ะแล้วก็เร็วรับก็สองสองห้าสิบบาทเอาไหม
ครับ สองสองห้า
เอาก็ขายดิ
ครับ
ใช่ไหมเป็นแท่งขายก็ขาย
ครับ เป็นแท่งขายไม่ขายก็จะขายไม่ทันนะครับ
ถ้าจะไม่ขายก็จะทำยังไงก็มันให้ขายก็ต้องขาย
ครับ
นะครับ
ขออนุญาตประเมินภาพระยะกลางแล้วก็ระยะยาวนิดนึงครับ คุณนิพนธ์ครับ
ยังลองดูพันหกอยู่นะฮะ
ยังมอง พันหกร้อย อยู่นะครับ
พันหกพันหกร้อยสิบสามแล้วยังมองแถวนั้นอยู่นะฮะ
พันหกร้อย ถึง พันหกร้อยสิบสาม นะครับ
จะน่าจะไปถึงนะครับ
อืม
ถือว่าขึ้นแบบนี้นะครับขึ้นไปมั่งลงบ้างวอลุ่มระดับนี้นะครับ
ครับ ต้องเป็นวอลุ่มระดับนี้นะครับ
ไปเรื่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ถึงเดี๋ยวก็ถึง
ได้
อย่าอย่าขึ้นแบบยี่สิบจุดสามสิบจุดอย่านะ
อย่าขึ้น หวือหวาไม่เอานะครับ
อย่า volume มาอย่า volume เจ็ดหมื่นแปดหมื่นนี่ไม่ดีละ
อืม
สี่หมื่นห้าห้าหมื่นนะฮะสี่หมื่นสี่สี่หมื่นสามสี่หมื่นสองเดี๋ยวขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปพันหกอะไรนะเดี๋ยวก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ปัจจัยทั้งทั้งในประเทศและต่างประเทศก็ยังไม่เห็น ปัจจัยอะไรที่จะดูลบนะครับ
ครับ
ถ้าจะมีก็ตลาดหุ้น ตลาดหุ้นทางฝั่งอเมริกายุโรปเนี่ยเนื่องจากค่าเงินดอลลาร์เนี่ยมันแข็งมากนะครับ
ครับ
และมันขึ้นไปชนแนวต้านสำคัญนะ แปดสิบสองจุดหก เนี่ยนะครับ
อืม
ซึ่งตรงเนี้ยแถวเนี้ยมันอาจจะเกิดการการปรับฐานใหญ่ของดอลลาร์นะ
ครับ
ซึ่งปกติแล้วมันจะไปสอดคล้องกับการลงของของตลาดหุ้น
ครับ
แล้วก็จะเป็นการขึ้นของราคาทองคำนะ
อืม
ลองติดตามดูว่ามันเป็นแบบนี้ไหมนะ
ได้ครับ เอาละครับขอบพระคุณมากนะครับ
นะครับ
คุณนิพนธ์ครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ เอาละครับ มุมมองสำหรับคุณนิพนธ์ในช่วงนี้นะครับ ยังคงเห็นสัญญาณการ take profit ออกมาบ้างนะครับ สำหรับที่มีการปรับเพิ่มขึ้นมาก่อนหน้านี้สำหรับตลาดหุ้นไทยนะครับ ระยะกลางระยะยาวยังคงมองอยู่นะครับ ถ้าสามารถปรับเพิ่มขึ้นได้ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แล้วก็ระดับเรื่องของ volume ยังมีการซื้อขายในช่วงระดับนี้อยู่ โอกาสขึ้นไปด้านบนยังคงเห็น หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อยสิบสาม นะครับ ในขณะที่ช่วงสั้นยังคงประเมินนะครับว่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สำหรับตัวของดัชนีนะครับ ส่วนหุ้นตัวที่ยังคงน่าสนใจที่คุณนิพนธ์แนะนำเอาไว้นะครับ ยังคงเป็น สอง ตัวที่ตอนนี้เพิ่งจะแลกกาดผ่านไปไปที่เรียบร้อย โอกาสปรับขึ้นอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือตัวของสวัสดิ์และก็แสนสิรินะครับ ส่วนหุ้นเด่นอีก สอง ตัวที่คุณนิพนธ์แนะนำไปเป็นตัว ไอ วี แอล แล้วก็ ไอ ที ดี ครับ ที่ยังคงน่าสนใจในการลงทุนในช่วงนี้ครับ นี่ก็เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์ไอล่าที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับ ใครติดตามไม่ทันหรืออยากจะติดตามย้อนหลังไปติดตามได้พร้อมๆกันนะครับ ผ่านทาง YouTube by Stop Loss อ่า Stop Loss YouTube นะครับ by THANAWAN PANTHACHOT และก็เข้าไปคลิกไลค์ที่แฟนเพจ Stop Loss ได้ เข้าไปติดตามเรื่องราวการลงทุน พร้อมๆกันให้คุณผู้ชมได้สามารถอัปเดตในเรื่องราวของการลงทุนทุกๆวันครับ ส่วนวันนี้หมดเวลาสำหรับรายการ Stop Loss แล้วนะครับ ผมบัณฑิตประทุมตะและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ